ครับมาดูตัวร้ายแรงนะครับเพลาหน้าเป็นเพลาหน้าแบบคาราโลนะครับเพลาหลังใหญ่เพลาหน้าใหญ่นะครับชั่วโมงทำงานแค่สองร้อยหกสิบชั่วโมง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับพี่น้องตัวนี้มาราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าบวกผานใช้งานน้อยมากครับพอดีว่าลูกค้านี่ต้องรีบไปทำงานต่างประเทศไม่มีคนทำไร่ทำสวนให้เขานะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตระกูลเปอร์กินนะครับพี่น้องสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดก็เลยดูอาจจะดูหมองๆนิดนึงแต่ว่าพอล้างรถอะไรเงี้ยคือดูคมใบมีดก็ได้ครับว่าคมขนาดไหนคือแทบไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับสียังสดนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพตัวนี้มีใบมีดด้านหน้ามีผานให้ดาวได้ไหมดาวได้ครับพี่น้องอยากให้พี่น้องดาวสัก สองแสนห้าหมื่น นะครับพี่น้องแล้วส่งก็ส่งตามเงื่อนไขถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับชุมแพ จังหวัดที่อยู่ในบริเวณรอบข้างเนี่ยเรา พิจารณาเป็นพิเศษ เนี่ยครับดูได้เลยครับว่า แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พวกไฟสปอตไลท์นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมเป็นระบบ แอล อี ดี ลูกค้าเขาเปลี่ยนระบบ แอล อี ดี ให้ใหม่หมดเลยนะครับสปอตไลท์ส่องข้างหน้าส่องข้างหลังนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตระกูลเปอร์กินเทอร์โบ สี่สูบสี่จังหวะหนึ่งร้อยแรงม้าครับตัวนี้สวยงามนะครับผม นี่ครับสภาพใหม่ๆเลยครับยังไม่ล้างเฉยๆนะครับพี่น้องถ้าล้างจะขนาดไหนครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูให้ได้ชมนะครับคุณภาพสูงจริงๆสายพานสวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้องหายากนะครับในสเปคขนาดนี้ในชั่วโมงทำงานแค่สองร้อยหกสิบชั่วโมงเท่านั้นเองพี่น้องบอกเลยว่าถ้าพี่น้อง สนใจหนึ่งร้อยแรงม้าเอาไว้สำหรับทำไร่อ้อยในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอสีชมพูอำเภออยู่บริเวณรอบข้างนะครับชัยภูมินะครับ ทีดีตัวเนี้ยมาสวยงามเพลาหลังมีเวทถ่วงล้อให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ล้อหลังก็ใหญ่ นะครับเปลี่ยนแขนกลางให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้สามารถต่อ copper ได้อีก ครับ นี่ครับสปอตไลท์นะครับเป็นระบบ แอล อี ดี เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับลูกค้าเปลี่ยน แอล อี ดี สปอตไลท์ให้ใหม่เลยนะครับคือเขาตั้งใจจะ เอามาทำไร่อ้อยจริงๆแต่เพียงแต่ว่าพอดีต้องไปทำงานต่างประเทศก็เลยไม่ได้มาทำต่อนะครับแต่ลูกค้าก็อยู่ ในบริเวณใกล้เคียงในจังหวัด ขอนแก่นชุมแพนะครับ ตรงนี้เพลาหลังก็สวยๆงามๆอย่างนี้เลยครับ เพลาหลังก็เป็นเพลาหลังแบบแพทเทอรี่เกียร์ ครับผมสวยงามอย่างนี้เลยครับพี่น้อง บอกเลยครับพี่น้องถ้าพี่น้อง สนใจตัวหนึ่งร้อยแรงม้าต้องตัวนี้ครับผม ระบบเกียร์ทันสมัยมากครับผม สิบหก เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอย นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูจริงๆว่าผมพูดจริงๆนะครับ ประมาณไม่เกิน สองร้อยหกสิบ ชั่วโมงเนี่ย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูเลยครับผม เดี๋ยวดูให้ดูนี่ปึ๊บ ครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ สองร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมาก สนใจติดต่อเข้ามากับชาบ้านดอน ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด ขอบคุณครับ